นี่ครับวันนี้เราจะนำพาท่านมาสู่งานกีฬาสีสัมพันธ์ของโรงเรียนวัดร้องอ้อปี 2566 นะครับและวันนี้ผมอดิเรกปัญญามาเป็นผู้ดำเนินรายการครับผม ปีนี้พิเศษสุดไปเลยนะครับเพราะว่าเรามีวงดุริยางค์นะครับแล้วก็นะครับในส่วนตัวของขบวนพาเหรดนะครับก็จะมีป้ายโรงเรียนนะครับซึ่งแล้วก็ตามมาด้วยนะครับธงสีต่างๆนะครับ มีป้ายรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับตามธีมเนาะแล้วก็ ปีนี้นะครับในส่วนของขบวนสีฟ้านะครับเราอยู่ในธีมของ อวกาศนะครับ ซึ่งเดินขบวนมากันอย่างพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็ตามด้วยสีเขียวนะครับสีเขียวมาในธีมของ รักกีฬารักโลกนะครับรักสีเขียวนะครับซึ่งมีคุณครูนะครับที่ได้นะครับควบคุมขบวนนะครับตามด้วยสีชมพูนะครับสีชมพูนะครับผู้ถือป้ายนะครับเป็นเด็กหญิงน้ำมนต์นะครับ สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ โบกมือทักทายนะครับ ครับผมตามมาด้วยสีส้มนะครับ มาในธีมชุดไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ครับมีคุณครูหลายๆท่านนะครับควบคุมขบวนนะครับปีนี้ได้รับการออกแบบมาอย่างดี นะครับแล้วก็วันนี้ปีนี้นะครับพิเศษสุดนะครับมีท่าน ประธานก็คือท่าน องค์อาจใจแก้วนะครับซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับเปิดงานกีฬาสีในปีนี้ด้วยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่นักเรียนนะครับจะได้เดินขบวนนะครับผม เอาละครับไปผู้ฟังทำเพลงนะครับตอนนี้เราเป็นการแข่งขันนะครับวิ่งกระสอบใส่หมวกกันน็อกนะครับของเด็กอนุบาลนะครับวิ่งกันไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วนะครับโหจะถึงเส้นชัยหรือเปล่านะครับเส้นชัยอยู่ทางหน้าแล้วครับโอ้ ครับเอากีฬาที่สองนะครับวิ่งซุปเปอร์แมนนะครับวิ่งซุปเปอร์แมนวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมสนุกสนานของคุณครูบอลนะครับปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจากนักศึกษานะครับมาเป็นกรรมการเอาแล้วก็ตอนนี้ยังไม่พูดทางเพลงสีเขียววิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้เป็นฝั่งของผู้ชายนะครับวิ่งกางเกงในนะครับสีส้มมาแรงอย่างนะครับแล้วครับผมวีรพลคนคอคาร์บอนนะครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพนะครับภาพบรรยากาศของหลายๆท่านนะครับที่ได้เข้ามานะครับก็วิ่งไปแล้วโอ้โหนี่ก็เป็นฝั่งของผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองก็จะได้วิ่งทำการแข่งขันนะครับในส่วนตรงนี้นะครับโอ้โหนะครับ วิ่งใส่กางเกงในนะครับโอ้โหคุณครูของเราก็ร่วมด้วยนะครับปีนี้โอ้โห ภาพบรรยากาศเป็นไปในความสนุกสนานนะครับอันนี้เป็นการวิ่งนะครับ30 เมตรนะครับก็สลับกันไปนะครับ นะครับอันนี้เป็นฝั่งของนะครับผมผู้ปกครองชายนะครับ วิ่งไม่ได้แล้วครับสีเขียว วิ่งไปโหเร็วมากเลยครับเอาครับชักเขยอนะครับ ในฝั่งของนักเรียนนะครับ ระหว่างสีเขียวและสีฟ้านะครับ ไม่มีใครยอมใครเลยครับส่วนตรงนี้นะครับโอ้คุณครูที่สาของเราก็ยืนเชียร์นะครับ ข้าง นักเรียนกันเลยทีเดียว หูแทบแตกนะครับ ที่หูแตกไม่ได้นะครับ คุณครูนะครับ โอ้โห ให้กำลังใจเด็กๆกันเยอะนะครับ ผมนี่เป็นฝั่งของผู้ปกครองและก็คุณครูของเราก็ร่วมด้วยนะครับ เป็นสีเขียวป่าโป้นึกไว้คะสีโอ้โหคุณนุ้ยนะครับ อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับโอ้โหไว้ไม่ไหวยกขึ้นมานะครับ โอ้โหนะครับ นี่ของจะเป็นครูนกและก็นักศึกษานะครับครูเมย์นะครับ ช่วยกัน โอ้โห คุณครูของเรานะครับวันๆนะครับ นั่งแต่หน้าจอคอมนะครับ แล้วก็สอนเด็กๆนะครับ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ปีนี้เป็นสุดพิเศษเลยนะครับ ได้ร่วมกับผู้ปกครองนะครับ ในส่วนของนะครับผม ก็ปีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนั่นท่านผอ.ศรีคามปิยมิตรและก็หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ให้กำลังสนับสนุนนะครับ รวมถึงขนมต่างๆนะครับ จากผู้ปกครองนะครับ และวันนี้ก็ ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ ปีหน้าเราเจอกันใหม่นะครับผม